มาแล้ว D-Max 4 ประตูเกียร์ออโต้ลดให้เลย 30,000 บาทกับเจ้าคันนี้เลย Isuzu D-Max Hi-Lander ตัว Z ปี 2017 คันนี้บอกเลยว่าสวยสภาพดีมากไมล์แค่หลักหมื่นเองนะคะ ไฟหน้าสว่างสว่างเลย ได้แม็กอัลลอยเดิมๆยางเต็มๆ พร้อมใช้งานเลย 4 ประตูเกียร์ออโต้นานๆจะเข้ามาทีใครกำลังมองหาไม่ควรพลาดเลยนะคะท้ายสวยไม่เคยชนช่วงล่างเดิมสภาพดีแม็กไลเนอร์สภาพดีมากความรับประกันไม่เคยชนไม่จมน้ำไม่มีอุบัติเหตุมาแน่นอน ภายในสวยสภาพดีมากกว้างๆเลยได้เบาะผ้าสภาพดีทั้งคัน เครื่องเล่นวิทยุเชื่อมต่อบลูทูธ USB ได้เกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction มี cruise control เลขไมล์ของคันนี้อยู่ที่ 58,000 กิโลเท่านั้น เครื่องยนต์ 1.9 150 แรงม้า เครื่องเดิมๆฟิตๆไม่รั่วไม่ซึมที่เสน่ห์รถบ้านรับประกันเครื่องเกียร์สูงสุด 1 ปีหรือ 10,000 กิโล คันนี้ราคาหน้าร้านอยู่ที่ 505,000 บาทเท่านั้น แต่ถ้าทักเพจเข้ามาลดให้อีก 30,000 บาท
สำหรับใครที่สนใจสามารถเข้ามาดูเข้ามาชมรถได้ที่เสน่ห์รถบ้าน 2 ถนนซ่อมสร้างปทุมธานี หรือโทร 064-787-9888 หรือใครที่มีรถรุ่นไหนในใจสามารถคอมเมนต์แล้วก็ทักเพจเข้ามาได้เลย
อยากได้รถมือสองสภาพดีไม่ย้อมแมวต้องที่นี่เลยเสน่ห์รถบ้าน2